สวัสดีค่ะ ทีนี้เราเข้าสู่ลัคนากุมกันแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าชาวลัคนากุมครึ่งเดือนหลังของกรกฎาคมจะเป็นยังไงนะคะ ชาวลัคนากุมช่วงนี้คือคุณเป็นแบบว่าเหมือนมีอิสรภาพไม่ใช่การหลุดพ้นจากพันธนาการภายนอกนะคะ แต่อยู่ในใจที่ไม่ได้ยึดติดสิ่งใดเลยต่างหาก ในครึ่งเดือนหลังเนี้ยลัคนากุมเนี่ยมีพลังเปลี่ยนแปลงสูงมาก เหมาะกับการปลดล็อกตัวเองนะคะ จาก กรอบเดิมๆนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เจ้าเรือนเนี่ยยังคงเดินอยู่ในลัคนาพร้อมกับพลังดาวพฤหัสนะคะ ส่งองศาที่ดีเข้ามานะคะ ส่งผลให้คุณเนี่ยเริ่มที่จะเห็นเส้นทางที่มันมั่นคงขึ้นนะคะ แม้ยังเหนื่อยแต่ก็ยังมีแสงแห่งความหวังอยู่เบื้องหน้านะคะ ดังนั้นเนี่ยชาวลัคนากุมเนี่ยนี่คือครึ่งเดือนที่มีชีวิตชีวา เริ่มที่จะจัดโครงการใหม่ๆ เริ่มที่ไม่ใช่แค่การจัดบ้านหรือจัดงานแต่คือการจัดใจนะคะ จัดลำดับนะคะ ความสำคัญของชีวิตนะคะ หลายคนจะพบว่าสิ่งที่เคยคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่แล้วนะ อ่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลวนะคะ เพราะจริงๆแล้วนี่คือช่วงเวลาที่คุณเนี่ยกำลังเปลี่ยนรากนะคะ เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยมันเติบโตอย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้นเนาะ อ่ะ เรามา ดูนะคะ ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะเป็นนักปฏิรูปแบบเงียบๆนะคะ เปลี่ยนแปลงจากข้างในและส่งออกมาข้างนอกอย่างทรงพลังนะคะ เรามาเจาะลึกกันดีกว่านะคะ เรื่องการงานนะคะ การงานของคุณเนี่ยช่วงนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับความผิดชอบค่อนข้างสูงในระยะยาว แล้วก็เช่นเกี่ยวกับพวกงานที่เป็นระบบโครงสร้างต่างๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ คุณจะเริ่มอยากจัดเวลาใหม่สร้างสมดุลในชีวิตใหม่ แต่ว่าให้คุณระวังนะเรื่องการขัดแย้งกับหัวหน้างานที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหรือระบบองค์กรที่มันยึดติดกับของเดิมๆนะคะอ่ะดังนั้นก็จึงต้องให้คุณเนี่ยจัดการกับความอดทนนะคะ เพราะว่าคุณจะเจอว่าสิ่งต่างๆที่มาปะทะกับคุณเนี่ยมากมายโดย โดยมากเลย ดังนั้นคุณจะต้องมีความอดทนในสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะแนะนำนะคะ ก็คือให้คุณเนี่ยปรับโต๊ะทำงานให้มันดูโล่งนะคะ เพิ่มสีเขียวน้ำเงิน หรือวางต้นไม้ไว้ที่โต๊ะทำงานก็ได้นะคะ พูดให้ชัดว่าคุณจะต้องการอะไร แต่พูดด้วยน้ำเสียงที่ใจเย็นแล้วก็มั่นคงนะคะ จะช่วยให้การงานของคุณเนี่ยผ่านไปราบรื่นได้นะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่ทำงานอิสระนะคะ หรือธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้มันเป็นโอกาสดีในการที่จะรีแบรนด์การวางแผนโครงสร้างเบื้องหลัง เช่นทีมงานนะคะ หรือระบบ ซี อาร์ เอ็ม นะคะต่างๆ เพื่อนๆสามารถ ทำได้เลยในช่วงนี้ แล้วก็เหมาะกับการวางแผนระยะยาวมากกว่าลุยงานตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเหมาะกับการวางแผน แล้วก็เทคนิคนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เทคโนโลยีนะคะ ช่วยในการวางแผนงานนะคะ มันจะช่วยประหยัดแรงในการวางแผนในระยะยาวได้เนาะอ่าและการเงินช่วงนี้นะคะของเพื่อนๆเนี่ยรายได้จะค่อยๆมาโดยที่มาจากโปรเจกต์ในระยะยาวหรือคนที่เคยติดค้างไว้นะคะ รายจ่ายหลักมักเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ หรือสิ่งของใช้ในบ้านนะคะ ที่มันจะต้องเสียไปนะ ดังนั้นให้ระวังเกี่ยวกับใช้เงินเพื่อเยียวยาใจ เช่นการซื้อของตกแต่งบ้านเสื้อผ้าหรือของที่มันไม่ได้จำเป็นจริงๆเนาะ มีแนวโน้มที่อยากจะลงทุนหรือสมัครโปรแกรมราคาแพงโดยที่ไม่วางแผนอันนี้ให้เพื่อนๆลองพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะคะ แล้วก็ให้ลองทำเกี่ยวกับบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ สามวันแรกของสัปดาห์เพื่อดู การใช้เงินของคุณว่าคุณใช้เงินเป็นยังไงอะไรยังไง คุณจะได้มีการ ปรับเปลี่ยนในการใช้เงินที่มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆสวดคาถาเงินล้านวันเสาร์นะคะอ่าแล้วก็นั่งสมาธิห้านาที อันนี้ก็อาจจะดึงดูดพลัง การเงินเข้ามาหาเพื่อนๆได้เนาะ ส่วนเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดนะ มีคนเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะคะ มากๆในบทบาทที่คุณไม่คิดว่าจะรู้สึกกับเขา เช่นเพื่อนร่วมงานผู้ใหญ่หรือแม้แต่ลูกค้านะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยจะมีนิสัยเงียบขรึมแต่ลึกซึ้งนะคะ ความคิดเป็นระบบระเบียบนะ แต่ว่าคุณอย่าด่วนปฏิเสธเพียงเพราะเขาไม่ตรงสเปคนะ อย่ามองข้ามการเปิดใจทดลองเรียนรู้กันละกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆคบ คุยกันไปนะคะ มันอาจจะเป็นคนที่คลิกกับคุณก็ได้เนาะ ส่วนสำหรับคนมีคู่นะคะ จะมีการพูดคุยกันเรื่องในอนาคตกันมากขึ้นนะคะ เช่นเรื่องบ้าน การเงินนะคะ การแบ่งหน้าที่ การรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำงานหนักเกินไปอาจเผลอเผลอทำให้มีการเหินห่างโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ลองให้คุณเนี่ยลองวางแผนทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ เช่นการทำอาหาร การปลูกต้นไม้หรือดูซีรีส์ด้วยกันนะคะ มันก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีงานที่ดีได้เนาะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะให้เพื่อนๆระวังเรื่องความเครียดสะสมในลำคอนะคะ ความเครียดสะสมในลำคอไหล่หลังนะคะหลังช่วงล่างลงมาจากการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะแล้วก็การเก็บอารมณ์ที่เพื่อนๆไม่ได้ระบายความรู้สึกเนี่ยมันจะเกิดความกดดันนะคะปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำเช่นปัสสาวะกระเพาะนะคะอ่า หรือ การบวมน้ำนะคะให้เพื่อนๆดื่มน้ำให้เยอะๆออกกำลังกายเบาๆฝึกลมหายใจในทุกๆเช้านะคะดื่มน้ำอุ่นใส่มะนาวหรือชาสมุนไพรนะคะเช่นชาดอกคำฝอยช่วยลดการสะสมด้านอารมณ์ของเพื่อนๆได้เนาะแล้วก็สีเสื้อนะคะสีเสื้อแนะนำให้เพื่อนๆใส่สีน้ำเงิน ฟ้าแล้วก็ขาวนะคะช่วยเพิ่มพลังความมั่นคงทางด้านจิตใจการสื่อสารจะได้ไหลลื่นนะคะสีที่เพื่อนๆไม่ควรใส่เนาะคือสีแดงม่วงสดแล้วก็เหลืองทองนะคะจะทำให้ใจเพื่อนๆเนี่ย เอ่อร้อนแล้วก็ขัดแย้งได้ง่ายเสริมความดื้อรั้นโดยไม่รู้ตัวด้วยนะคะ ทีนี้วันที่ดีของเพื่อนๆเนี่ย แนะนำเป็นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเป็นดวงจันทร์สัมพันธ์กับพฤหัสนะเหมาะสำหรับการเซ็นสัญญาหรือการเริ่มแผนใหม่นะคะวันที่ สามสิบ เนี่ยจะเหมาะกับการวางแผนชีวิตการเรียนหรือการเจรจาต่างๆวันที่ควรระวังก็คงวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ระวังเป็นการผิดใจเกี่ยวกับคนหรือคนใกล้ตัวเนาะแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กหรือบริจาคสิ่งของให้บ้านพักคนชรานะคะเพื่อจะได้ปลดปล่อยความยึดติดในใจคุณเนาะส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทพที่บูชาประจำช่วงนี้นะคะคือพระพรหมนะคะจะเสริมปัญญาและทางเลือกใหม่ในชีวิตให้กับเพื่อนๆพระแม่ธรณีนะคะจะช่วยตั้งหลักช่วยให้มั่นใจมั่นคงในวันที่รู้สึกหลงทางนะคะทีนี้เรามาดูกันนะว่าเพื่อนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบทสวดอะไรที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกผ่านพ้นปัญหาในช่วงนี้ไปได้นะคะอ่ะพระแม่รัศมีนะคะให้เพื่อนๆสวดบทพระแม่รัศมีนะหรือเพื่อนๆจะสวดอิติปิโสร้อยจบก็ได้นะคะหรือแล้วก็ชินบัญชรเนาะส่วนอันนี้จะเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆจากฝ้ายนะคะ <coughs> ช่วงเนี้ยเวลาเนี่ย <coughs> ขออภัยค่ะช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงมากที่สุดมักเป็นช่วงที่เราเรียนรู้จากตัวเองมากที่สุดเช่นการอย่ากลัวความไม่รู้อย่าตกใจเมื่อยังหาคำตอบไม่ได้นะคะเพราะการที่คุณเริ่มถามเนี่ยนั่นคือเป็นการเริ่มต้นของการเติบโตในชีวิตคุณแล้วบางคนเนี่ยวิ่งหาความสำเร็จเพราะกลัวถูกมองว่ามันไม่ดีพอ แต่ลัคนากุมเนี่ยจะมีพลังมากที่สุดเมื่อคุณรู้ว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะคะ อย่างพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอย่าคิดถึงอดีต อย่าห่วงอนาคต ให้ตั้งอยู่ในปัจจุบันด้วยปัญญานะคะ ทุกก้าวที่มั่นคงเริ่มจากการหายใจลึกๆ แล้วตั้งคำถามว่าวันนี้ฉันอยากเป็นคนแบบไหน แม้เส้นทางยังคลุมเครือนะคะ แต่ตราบใดที่ใจคุณนิ่ง คุณจะมองเห็นหนทางที่แท้จริงเสมอเนาะฝ้ายก็หวังว่าชาวลัคนากุมเนี่ยจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝ้ายก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่างๆของฝ้ายนะคะ วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ